เมื่อผมต้องแข่งว่ายน้ำกับเยาวชนทีมชาติในคณะ กูจะรอดไหมเนี่ย
ครับเพื่อน ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้องครับ
เอ้ยได้ข่าวว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติใช่ไหม
เยาวชนทีมชาติครับ
เออวันนี้อยากจะมาขอท้า คุณต้องต่อให้ผมนะ คุณเป็นทีมชาติประมาณสิบห้าวิไหวไหม
ได้มา
ถามมาทำไมกูไม่โดด กูโดดไม่เป็นสาม สองหนึ่ง
ห้าวิ สามสองหนึ่งไป เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้นะครับผมผมชนะขาดลอยแฮ่ไม่ใช่แพ้ขาดลอย <laughs> นี่เพื่อนถามหน่อยว่าสถิติที่โหดที่สุด
สี่ห้าสิบเมตรครับยี่สิบสี่วิครับ
ยี่สิบสี่วิทุกคน เชียร์ดูดิ นี่ผมแบบเต็มที่แล้วนะห้าเมตรนะ ให้กูเจอทีมชาติเนี่ยเออไม่ไหวเป็นไงครับอาจารย์
คือคอนเทนต์คนทั่วไปกับนักว่ายน้ำทีมชาติใช่ไหมครับ
ไม่ไหว
สู้ๆครับ
โอ้พอกูไม่แข่งแล้วไอ้